อารวินดาสกินแคร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าที่แอมคัดสรรมาแล้วอย่างดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุยนะครับ วันนี้จันทร์ที่ 15 กรกฎาคม 2567 ผมกิติชัยพระราชกุลรับหน้าที่แทนพี่นุกกรองทอง 1 วันนะครับ สนทนากันกับพี่โสแล้วก็พี่สุนันท์เช่นเคยนะครับ วันนี้หลายประเด็นที่จะต้องพูดคุยกันครับพี่โสพี่สุนันท์มีทั้งความเคลื่อนไหวในต่างประเทศอย่างที่ทราบข่าวใหญ่ระดับโลกนะครับ เมื่อวานนี้เหตุลอบสังหารประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลังจากผ่านไปประมาณเกือบ1วันเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ตามมาหลายอย่าง เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ขณะที่บ้านเราเองเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ วันนี้เป็นวันให้สวชุดใหม่ไปรายงานตัววันสุดท้าย เดี๋ยวคาดว่าจะมีกลุ่มสวที่เขาใช้ชื่อว่าสวสายพันธุ์ใหม่เนี่ย จะแถลงข่าวทิศทางของทางกลุ่มด้วย เดี๋ยวไปไล่เรียงกัน แล้วก็ทางสภาเองเขาก็จะเตรียมการประชุมนะครับวันพุธนี้วันที่ 17 เขาจะพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่าย 67 เพิ่มเติมอีก 120,000 กว่าล้าน หลักๆ ก็จะเอาไปใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั่นแหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับพี่โสพี่สุนันท์ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดแล้วก็พูดคุยกันถึงประเด็นข่าวเหล่านี้ในช่วงแรก เนื่องจากบอกคุณผู้ชมของพี่สุนันท์ไม่ค่อยสบายนะครับแต่ว่าวันนี้มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์พอดี
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องชวนคุยกันในประเด็นนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะได้มีโอกาสติดตามประเด็นข่าวเรื่องของหุ้น EA นะครับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยEnergy Absolute เป็น ต้องบอกว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่มีปัญหาในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ผู้บริหารที่เพิ่งจะลาออกไปนะครับไปพัวพันกับการทุจริต แล้วกลต.มีการไปร้อง DSI อันนั้นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือมีการเอาหุ้น ที่ตัวเองถืออยู่เนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้ แล้วสุดท้ายไม่ได้ไปใช้เขาจนถูก force sell มาทำให้ราคาหุ้น EA เนี่ยร่วงลงมาติดพื้นต่อเนื่องกันมา 2 สัปดาห์นี้แล้วนะครับล่าสุดครับพี่สุนันท์มีความเคลื่อนไหวน่าสนใจเกิดขึ้น 2 ส่วนเป็นข่าวเมื่อเช้านี้เองนะครับทางบมจ.พลังงานบริสุทธิ์หรือว่า EA เนี่ยที่ประชุมกรรมการบริษัทมีมติแต่งตั้งผู้บริหารคนใหม่เข้ามารับหน้าที่รักษาการนะครับคือคุณสมใจนึกเองตระกูลประธานกรรมการบริษัทดำรงตำแหน่งรักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แล้วก็มีการแต่งตั้งกรรมการบริษัทเพิ่มเติมก็คือคุณชัชวาลเจียรวนนท์คุณวสุกลมเกลี้ยงแล้วก็คุณฉัตรพลศรีปทุมนะครับมีผลนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ 14 กรกฎาคมนอกจากนี้เนี่ยสำหรับภาระหนี้สินของบริษัทจะครบกำหนดในไตรมาสที่ 3 และ 4 ในปีนี้ก็จะมีภาระหนี้สถาบันการเงิน 3,200 ล้าน แล้วก็หุ้นกู้อีกจำนวน 5,500 ล้านนะครับแต่ทางบริษัทยังคงยืนยันว่าจะสามารถชำระได้ด้วยกระแสเงินสดจากธุรกิจของทางบริษัทก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานลม ประมาณ 5,000 ล้านบาทด้วยกัน ขณะที่เช้าวันนี้ครับตลาดหลักทรัพย์มีมติถอดชื่อบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA เนี่ยออกจากรายชื่อหุ้นยั่งยืน SET ESG Rating นะครับมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งทางกลต.ยืนยันว่าการลงทุนของกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืน หรือว่าไทย ESG ทุกกองทุนยังเป็นไปตามเกณฑ์การกระจายการลงทุน แล้วก็มีสัดส่วนการลงทุนในหุ้น EA เพียง 0.35% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวมทั้งหมด หรือว่าคิดเป็นเม็ดเงินประมาณ 24 ล้านเท่านั้นนะครับพี่สุนันท์เห็นวิบากกรรมของตลาดหุ้นไทยตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้โห นี่พูดวันหนึ่งก็ไม่จบนะครับ เรื่องนี้
ครับ
คือเราคิดว่าเรื่องสตาร์คใหญ่แล้วนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ใหญ่กว่า เพราะว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่า
ครับ
มูลค่า Market Cap หรือมูลค่าความมั่งคั่งของบริษัทเนี่ยหายไป 300,000 กว่าล้านแล้วนะครับ
ครับ
จากราคาหุ้นที่ตกไป ต้องบอกเป็นข่าวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งตลาดหุ้นเลยนะครับ ตอกย้ำมาสตาร์คมอและหุ้นอีกหลายๆตัวนะครับ ต้องบอกว่า ในจุดในตลาดหุ้นไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือกลต.เนี่ย ถึงจุดที่ต้องยกเครื่องจริงๆใหญ่ๆครั้งนะ เพราะใครไปรู้ว่าบริษัทหนึ่ง ซึ่งเป็นหุ้นเก็งกำไรยอดนิยม
ครับ
ถึงวันหนึ่ง จะเน่าเฟะฟอนเฟะ แล้ววันนี้ความเชื่อมั่นไม่สุดไม่มีไม่เหลือแล้วนะครับ หุ้นที่เปิดการซื้อขายคือหุ้นบริษัทลูกของ EA 2 ตัวตอนนี้ลงไปประมาณ
ครับ
25% คือ Next Point บริษัท Next Point จำกัดมหาชน
ครับ
หรือ Next อีกตัวก็คือบริษัทหลักทรัพย์ Beyond หรือ BYD นี่เป็นบริษัทในเครือของ EA นะครับ EA เข้าตลาดเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปี 2556 ในการแจ้งของกลต.บอกไว้นะครับว่าการทุจริตเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2556 ถึงปี 2558 ก็แสดงว่าพอระดมทุนเข้าตลาดทรัพย์เข้ามาได้ไม่นานเท่าไหร่ก็เปิดปฏิบัติการเลย เพราะหุ้นเข้าวันที่ 30 มกรานะครับ
ครับ
นั่นคงไม่เริ่มต้นในเดือนมกราคราวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นเมื่อระดมเงินได้แล้ว EA นี่นำหุ้นเข้าไปเสนอขายประชาชนในราคา 5.50 บาทนะครับ
ครับ
จากราคาจองเพียงจากราคาพาเพียง 10 สตางค์ทำงานไม่กี่ปีนะครับขายได้ 55 เท่าอ่ะ
อืม
เพราะขายฝันไงตอนนั้นธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกแสงอาทิตย์เนี่ยกำลังดีอยู่ คนก็แห่เข้าไปเก็งกำไร แล้วขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาสูงสุดถึง105บาท50 สตางค์
อืม ครับ
เมื่อศุกร์ที่ผ่านมาเหลือ13บาท10สตางค์นะครับคือลงมาตลอด ผู้ถือหุ้นรายย่อย จำนวนทั้งสิ้น 422,600 กว่ารายครับเฉพาะ
ครับ
EA อย่างเดียวนะครับเกือบครึ่งแสนนะ
อืม
ตอนนี้เสียหายเพราะหุ้น EA ยังไม่เปิดแต่เปิดแล้วลงแน่เพราะลูกลงไปนำร่องแล้ว การกล่าวโทษเนี่ยเป็นการจบชีวิต ไม่เฉพาะผู้ที่ถูกกล่าวโทษโดยเฉพาะ นายสมโภชน์ อาหุไนย ที่โลดแล่นอยู่ในวงการตลาดหุ้นมา30ปีครับประมาณ30ปี อยู่บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์นวธนกิจก่อน บริษัทลูกของธนาคารทหารไทยนะครับเป็นโบรกเกอร์เบอร์4ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ
ครับ
พอนวธนกิจปิดปี 40 วิกฤตต้มยำกุ้ง ก็ หายไปสักนิดหนึ่งแล้วโผล่มาที่บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า เป็นบริษัทเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่สุด ในยุคนั้นนะฮะเพราะว่าใช้นโยบาย ค่าคอมมิชชั่น 0% ไม่คิดค่าคอมมิชชั่นเลยครับแข่งให้คนอื่นตาย
อืม
แล้วตัวเองก็ขึ้นมาอันดับหนึ่ง หยวนต้า หลังจากหยวนต้าไปก็หายไปนะครับ กลับมาอีกทีหนึ่งก็มานำ หุ้น EA เข้ามาจดทะเบียน เมื่อเช้านี้ เห็นมีแถลงการณ์ตั้งแต่เมื่อวานมั้ง
ครับ
แถลงการณ์ของบริษัทนะครับบอกว่าการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง 3,600 กว่าล้าน ที่กลต.กล่าวโทษกับ DSI นั้น ก็จริงๆ โดยเวลาประมูล จัดซื้อจัดจ้าง ตั้งเวลามาตรฐานเดียวกันนะครับ เขาพยายามแก้ตัวไง
อืม
แต่สังคมเชื่อไปเลย 99% แล้วว่าสิ่งที่กลต.กล่าวโทษ เป็นความจริง
ครับ
และกลต.เรียก นายสมโภชน์ อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่เป็นอดีตแล้วนะครับของ EA ร่วมกับอีก2คนที่ร่วมกัน ไปสอบปากคำมา ให้คำให้การมาให้สอบหลักฐานสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่าคำชี้แจงของฝ่ายบริหาร EA ฟังไม่ขึ้นกลต.เลยกล่าวโทษ ผลที่มาเนี่ยคือ ทั้ง กลุ่ม EA นะครับ ตัว Next เป็นบริษัทลูก
ครับ
มีปัญหาราคาหุ้นลงมาม้วนเดียวกันประมาณ 80-90% จากจุดสูงสุดนะฮะ3ตัวเหมือนกันหมด
อืม
นักลงทุนที่เข้าไปแตะหุ้นกลุ่มนี้ เจ็บปวดครับขาดทุนย่อยยับครับ
ครับ
และนี่ยังไม่รู้จะลงอีกเท่าไหร่
อืม
ปัญหาต่อไปก็คือกิจการจะไปได้ไหม แม้ว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารแล้ว แต่มันไม่เหมือนเดิมหรอกครับ
ครับ
อย่างน้อยความไม่ศรัทธาความไม่เชื่อมั่น
อืม
มีอยู่ จะส่งผลต่อการขายหุ้นกู้เน็กประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ
ก็น่าจะหาคนจองซื้อยากแล้ว ขณะที่หุ้นกู้ของ EA 5,500 ล้านบาท จะระดมทุนในประมาณกลางเดือนกรกฎาคมนี้ ผมถามมีใครซื้อเหรอครับตอนนี้
ครับ
และถ้าระดมทุนไม่ได้ทั้งสองบริษัท ทั้ง Next ทั้ง EA กิจการดำเนินต่อไปยังไง
ครับพี่สุนันท์ครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงคือ EA เนี่ยเป็นธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์กับพลังงานลมแต่ Next เนี่ยคือแบตเตอรี่รถไฟฟ้าขนาดใหญ่แล้วก็ให้เช่าซื้อพวกรถบัสไฟฟ้าซึ่งก็มีสัญญากับขนส่งมวลชนบ้านเราอยู่เยอะแยะไปหมดอยู่เหมือนกันนะครับพี่สุนันท์ครับ
ครับ มันน่าจะจบไปแล้วนี่
อืม
ต้องหาลูกค้าใหม่แล้วนี่
ครับใช่ครับ
คุณเอารถส่งข้างนอกมานะคือธุรกิจของ
อืม
EA ในเวลาขาลงมันลงหมดนะ
ครับ
พยายามเปลี่ยนไปสู่ EV
ครับ
แบตเตอรี่ มันก็ไปไม่ได้เจอการแข่งขันที่สูงไงของจีน
ครับครับ
ขณะที่ธุรกิจเก่า คุณอะไรนะ คุณกลางเขาก็ประมูลไปหมดมั้ง
ครับ
รู้สึกว่าอาจจะไม่ชอบอัธยาศัยไม่ค่อยดีต่อกันนะ
ครับ
คืออาจจะเป็นเกาเหลาอะไรเงี้ยเอาคำง่ายๆ ระหว่างกราฟคุณกลาง
ครับ อืม
ไม่ใช่เกาเหลาเป็นรัสเซียกับยูเครน
นั่นแหละฮะคนก็มาถามเบื้องหลังเหมือนกันว่า
อืม
เนี่ย เป็นเพราะคู่กรณีหรือเปล่าทำให้ล่มสลายขนาดนี้
ครับ
ผมว่าเป็นถ้าจะเป็นจริงก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าเขาประมูลโรงไฟฟ้าใหม่ๆไม่ได้
อ่า ครับครับ
และค่า adder ก็จบแล้วนะครับ ค่าเงินสนับสนุนจากรัฐเนี่ย ก็ไม่หมดเวลาแล้ว
ครับครับ
แล้ว EA เลยธุรกิจเลยลำบาก
อ่าพี่สุนันท์ครับแล้ว
แล้วยิ่งหุ้นนะ
ครับแล้วเงินที่ทุจริตไปเนี่ยมีโอกาสจะตามได้ไหมครับพี่3,000กว่าล้าน
โอ้โห นี่ปปงเขาส่งเรื่องให้ปปงด้วยไง
อืม
ส่งเรื่องให้ปปง
ครับ
ผมนี่ต้องพูดเลยนะฮะ ขอโอกาสก็พูดมารายการหนึ่งแล้ว ขอพูดรายการนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีโบรกเกอร์ที่สนิทสนมกันเนี่ยโทรมาลำพึงลำพันนะครับ บอกจะแก้ปัญหายังไงดี ลูกค้าคิดมาก เครียดมาก เอ่ยบางคำที่ไม่ควรเอ่ย
อืม
เพราะว่าหมดตัวกับ EA ครับ ต้นทุนก็ประมาณ 80 บาท ซื้อไว้ก็ทุ่มตัวเดียวเลย
ครับ
และตอนนี้ไม่รู้10 บาทจะเหลือหรือเปล่าเปิดการซื้อขายมา ก็เลยเตือนก็เลยอยากให้กำลังใจครับ
ครับครับ
คนที่ลงทุนในตลาดทรัพย์นะครับไม่เฉพาะ EA นะครับ เสียหายมาก เราต้องมองโลกในแง่ดีครับ เราไม่ได้สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตลมหายใจมีอยู่ครอบครัวเรามีอยู่ อย่างน้อยมันไม่ถึงสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรติดมือเลยแหละ
ครับ
ก็ถือว่ามันผ่านไปครับเราพลาดไปแล้ว ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่
ครับ พี่สุนันท์ครับแต่ว่ามันมีประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามกันอยู่เหมือนกันว่ากรณี
นะ
force sale ที่เกิดขึ้นเนี่ยกับการเอาไปค้ำประกันเงินกู้แค่ 3% ทำไมหาคืนไม่ได้หรือว่าทฤษฎีสมคบคิดเขาคุยกันว่ามันมีคนไปทำกำไรจาก short sell อยู่มันเป็นไปได้ไหมครับพี่
มัน short sell ก็คือการทำกำไรขาลงนะครับ
อืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
คราวนี้รายการ short sell เท่า บริษัทหลายแห่งทำแบบนี้นะครับ ก็เอาหุ้นไปตึง เอาตึงมาทำไมเอามาเล่นหุ้นตัวเอง
ครับ
ก็ดันราคาหุ้นขึ้นไป พอหุ้นขึ้นไปสูงๆทำกำไร ขายก็ไม่มีคนรู้เพราะใช้อะไรใช้นอมินี เล่น พอขายหมดแล้วนะฮะ คราวนี้ปล่อยราคาหุ้นลงแล้วคุณจะไปไหนตามไม่ไปดูแลแล้วไม่ไปพยุงแล้วเขารวยมาแล้วเนี่ย
ครับ
พอหุ้นตกมากๆถึงระดับหนึ่ง ก็บังคับขายเพราะว่าคุณในหุ้นที่คุณไปวางไว้เนี่ย
อืม
เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยราคาหุ้นมันตกเกินกว่า มูลค่าหลักทรัพย์ค้ำประกันเขาเรียกหลักประกันเพิ่มคุณก็ไม่เติมไง
ครับ อืม
คุณจงใจที่จะไม่เติมดีไม่ดีระหว่าง ที่หุ้นลงก็ขายมาด้วยนะเจ้าของ เพราะอะไร เพราะว่าเขามีโอกาสซื้อคืนที่เขาขายไป
ครับ
ในราคาต่ำๆ เขาไม่ขาดทุนนี่เขารวยไปแล้ว
อืม
พอนึกออกนะฮะ
ครับ
การปล่อยให้ force sell ในบางทีเป็นการจงใจเหมือนกัน
อืม
คนที่เสียหายก็คือประชาชนผู้ลงทุน
ครับ
รายย่อย
ครับ
นะแต่เรื่องนี้นะครับ มันจะจบแค่ EA ไม่ได้คือ EA เนี่ยสมโภชอาอุไนนี่จบชีวิตแล้วล่ะ
อืม
จนกว่าคุณจะศาลคดีได้จบ
ครับ
ตอนนี้ต้องเงียบแล้วล่ะ เพราะตำแหน่งแห่งหนก็ไม่มีแล้ว นะเขาอยู่ในนี้ประมาณอยู่ วนเวียนอยู่ใน วัฏจักรของตลาดหุ้นมา30 ปีประมาณ30 ปี
ครับ
ก็จบแล้ว อันนี้จะสาสางยังไง จะช่วยเยียวยาช่วยเหลือประชาชน ที่ตกเป็นเหยื่อของ EA
ไม่เขา มี asset เท่าไหร่ asset ที่มีเท่าไหร่
และกลุ่ม EA ได้ไง ไม่รู้เราไม่รู้ หมายความว่าตัว
บริษัททั้งกลุ่มเขา
ของบริษัทไม่กี่หมื่นล้านแล้ว
ฮะ
และเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอะไรยังไงเท่าไหร่ถูกไหมพอมันเกิดความทุจริตขึ้นเราไม่แน่ใจเลยทุกอย่างตัวเลขทุกอย่างนี้เราไม่มั่นใจเลย
อืม ครับ
และ มันไม่ใช่เท่านี้นะครับ คำถามต่อไปก็คือ บริษัทจดทะเบียนทุจริตในลักษณะนี้ มีแค่นี้เหรอครับ มีแค่สตาร์ มีแค่มอ
ไม่
มีแค่ โพลาริสแคปิตอล
ครับ
ซึ่งไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับขอให้ตีความนะถูกลงโทษ ว่าไอ้พรบทรัพย์เนี่ย ขัดกับรัฐธรรมนูญไหม ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความให้นะครับไม่ขัดครับ และโพลิสนี่เป็นหุ้นร้ายมากนะครับ ไซฟอนผ่องถ่ายอะไรกันน่าดูเลย คดีพวกนี้มันเงียบไปไหนนะ
อืม
ไอเปกอินเตอร์ฟาอีส เอเนจีหนึ่งนะครับเอิร์ธเอเนจี มา เนี่ยตัวมอกับสตาร์คไม่พูด
ครับ
แล้วล่าสุดเนี่ยคือ ตัว EA ผมอยากคดีเก่าๆก่อนหน้านี้ ดีไซน์ช่วยมาแถลงให้ประชาชนด้วยนะเพื่อความสบายใจว่า
อัน
คดีมันยังอยู่ไม่ได้ถูกเป่าไปแล้ว
นั้นถามคุณสุนันท์หน่อยบอกว่าจากนี้ไปถึงสิ้นปีเนี่ยไอ้หุ้นกู้ทั้งหลายแหล่ที่จะครบดีลเนี่ย
ครับ
โอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อยครับเหนื่อยครับ
ฮะ ไม่ตายยังเฉียดเหรอ
ลำบากอาจจะมีรายการที่ใหญ่กว่านี้นะครับ
โอ้โห
ก็มันมีอยู่แล้วไง ผู้บรรดาเจ้าสัวยังไม่ได้จ่ายมันยังไม่ถึงครบดีลไม่ใช่เหรอเหลือตั้งกี่แสนมากกว่าครึ่งล้านมั้งตอนเนี้ย ครึ่งล้านล้านมั้ง
ครับ เดี๋ยวก็ดูแลดูตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันต้องระวังหมดเรื่องการลงทุนทุกอย่างนะครับ
เพราะปีนี้มัน 1 จุด
มันกลายเป็นว่าคุณโสภณในตลาดทรัพย์นะ เราไม่นึกนะ ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
มันยิ่งกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เองพวก
โอ้โหมากมาย
ครับ
นี้มันมหาโจร นะ วันนี้ที่เราเคยพูดมาตลอดคือว่าวันนี้ครบดีลเนี่ยนะปีนี้ครบดีล 1.13 ล้านล้านใช่ไหม
ล้านล้าน ครับ
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ 1.07 ล้าน
1.1
1.07 ล้านล้าน
ฮะ
ประมาณ 1.07 ล้านล้าน
1.07 ล้านล้านทีนี้เนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ย โรเวอร์ไปหรือว่า ไอ้จ่ายคืนคงไม่มีมั้ง คงมีแต่โรโอเวอร์
ยืดไปก่อน ครับ
หมดไปถึงครึ่งยังเนี่ยถึงครึ่งยัง ไม่น่าถึงมั้ง
<laughs> ไม่ยัง
ฮะ ก็เหลือ7-8 แสนล้านอย่างนี้ดีกว่านะ
ก็มีที่ขายไม่ได้บางมีนี่เขาเงียบๆไว้
เห็นมีประกาศทุกวันน่ะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 5% ถึงยัง
ดอกเบี้ย
เสนอเนี่ย ทั้งต่ออายุทั้งของใหม่เนี่ย
อ๋อเกินก็มีแล้วแต่
เกินแล้วเหรอ
ก็ถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่ถึง
เออ
นะ 3 กว่า 4อะไรเงี้ยนะ
อ่า
แต่ว่ามันมีแนวโน้มที่อาจจะต้องเพิ่มขึ้นนะความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นนะ
อืม ครับ
แน่นอนรายหลังนี่ต้องเจ๊งแน่นอนจะไม่เจ๊งหรอกแต่ว่าต้องจ่ายหนักอ่ะ
อืม
ไม่คนไม่ซื้อ
นะ
คนยังมีเงินซื้อหรือเปล่าไอ้นี่กว่าเห็นลวดลายหลายๆบริษัทมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วคนจะกล้าซื้อเหรอ
<laughs>
ไม่มีใครไปถอนในสักรายนี่เป็นแต่โรโอเวอร์ทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม
จะไปขายรถก็ขาดทุนอีก จะไหวเหรอ
เนี่ยวันนี้นะฮะ วันนี้นะหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ในตลาดทรัพย์นี่นะครับ
ครับ
ลงกันเป็นแถบเลยฮะ
โอ้
เพราะกลัวเรื่องผลกระทบ
ความเชื่อมั่น
หุ้นลงเงินฝากเรายังอยู่ใช่ไหมล่ะ
เนี่ยมัน
เงินฝากเรายังอยู่ใช่ไหม
<laughs> เท่าที่มี
วันนี้ไปถอนสัก1,000 ล้าน2,000 ล้านก็เก็บไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> ถอนมาแบ่งกัน
ไปซื้อซาลาเปากินพรุ่งนี้เช้า
<laughs> ครับ
นี่ความจริงเนี่ยนะฮะตลาดหุ้นกำลังจะเริ่มกระตุ้นขึ้นจากการใช้มาตรการคุมเข้ม
ครับ
เรื่อง
short sell
short sell
ครับ
robot นะฮะ
อ่า
แต่มาเจอนี่ขึ้นมา
ตกลง เขาไม่ให้ short sell แล้วเหรอ
ให้ครับแต่คุมแต่ยากขึ้น
โอ้
ลำบากมากขึ้น
มันตามที่ให้ก็ยังไอ้พวกโจรยังมีช่องทางที่ซิกแซกได้ตลอดเวลา แต่
ก็ถูกนะเพราะว่าจีนตอนนี้ก็มาเข้มงวด มากขึ้นและล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ดัชนีวันนี้เท่าไหร่ตอนนี้ณวันนี้ณตอนนี้
วันนี้ลงไป7จุดครับ ไม่มากครับ
อืม
เหลือเท่าไหร่
มันเป็นเรื่องเฉพาะแต่ว่าไอ้ความรู้สึกสะเทือนใจเนี่ยมันจะมีและ
ยัง
มันจะเกิดความไม่วางใจในตลาดหุ้น
เกิน 1,100 อยู่ไหม ยังเกิน
ฮะ
1,100อยู่ไหม
อ๋อ1,300อยู่ครับ 1,300
เหรอ
นะ
1,300อยู่เหรอ
ยังอยู่ระดับเนี้ยพี่วิ่ง1,200กว่าๆ1,300นิดๆวิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้
ยั งเหนียวอยู่เหรอยังอุ้มอยู่เหรอ
อืม
ยังอุ้มอยู่เหรอ
ยังนั่นอยู่ยังประคับประคองอยู่มันก็มีบางอย่างทำท่าจะเหมือนจะดูจะดีนะ
อืม
แล้วก็มีซ้ำเติมด้วยมรสุมเรื่อง EA
อันนี้ยังล่อแมงเม่าได้อีกนี่เห็นไหมอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ปีสองปีนี้แบงค์เน่าก็นั่นแล้วนะครับ แบงค์เน่าก็ขยาดขยาดมั้งครับแต่เขาก็ยังหากินได้นะคุณโสพลในตลาดหลักทรัพย์
ยัง มีแมงเม่าปีกแข็งอยู่
นะ ยังมีตลาดหุ้นนะครับมีคนที่หากินกับการ ขี้โม้
อืม
อวดตัวเป็นเหมือนพระอาจารย์ที่ทำสักเสน่ห์หรือว่าอะไรสักยันต์หรือว่าลงยาเสน่ห์ยาแฝดอะไรเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
ตลาดหุ้นจะมี
อืม
คนที่อวดตัวว่าเป็นผู้รู้นะผู้
อืม
อืม
เก่งรู้เรื่องหุ้นหุ้น
อ่า
ครับ
รายตัวและจัดสัมมนาแพงๆนะครับเก็บค่าสมาชิกแพงๆนะครับ
อา ครับ
แล้วบอกจะมีหุ้นทีเด็ดให้
อา
ไม่น่าเชื่อเนี่ยผมเพิ่งไปคุยกับคนลงไปคุยคนที่เขาจัดสัมมนาบอกมีพวกนี้ยังทำอยู่ จัดรายการโอ้โหอย่างเราในฟังไม่ได้หรอกครับแต่ว่าจะมีคนนักลงทุนบางกลุ่มไปฟัง
นะ
หวังได้หุ้นทีเด็ดนะ
เออเหมือนพวกแก๊ง call center ที่หลอกลวงลงทุนเลยนะพี่
นะคล้ายๆแบบนั้นน่ะ ในตลาดหุ้นก็เยอะนะ
ครับ
แก๊งตุ่นทองมั้งแก๊ง
โอ้โหแล้วไม่ใช่แก๊งเดียวนะหลายแก๊งนะตั้งแล้วมีตังค์เลยนะ
ฮะ
คือไม่ได้รวยจากการเล่นหุ้นนะ
รวยจากงานสัมมนา
เก็บเงินชาวบ้านเขาเนี่ย
ครับ
แล้วคนก็ไปฟังด้วยนะ เรานึกว่ายุคนี้เนี่ยมันเลิกแล้วเพราะว่าสื่อที่เขา
อืมอืม
ปล่อยฟรีก็เยอะแยะไปไม่ต้องไปเสียตังค์
ครับครับ
แต่พวกนี้จะต้องเข้าไปใหม่มัน exclusive นะ
เออ ครับครับก็
แล้วไม่ได้คิดเลยนะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าเป็นหมอเก่งจริงนะ
ครับ
ถ้ามันทำเสน่ห์ยาแฝดเก่งจริงนะ
อืม
เมียคงเยอะน่าดูนะ เหมือนคนที่ใบหุ้นเนี่ยนะ
อ่ะ
ถ้ามันใบเก่งจริงมันรู้หุ้นจริงนะ มันน่าจะรวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะ
ไม่ต้องมาทำหากินเรื่องพวกนี้นะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ต้องจัดสัมมนาละ
ครับ
ครับครับ
แต่ว่าแต่เรื่องของ EA นะครับผมก็คิดว่าต้อง พัฒนาเป็นเรื่องใหญ่
มันจะส่งผลกระทบไปที่รายอื่นด้วยไงคุณสุนันท์
แล้วตั้ง ใช่ไงคือต้องตั้งว่าคุณผู้ชมผมเคยตั้ง ให้ตลาดทรัพย์นะผู้บริหารตลาดทรัพย์เนี่ยควรจะมีแนวคิดยังไงวะ มองโลกในแง่ร้าย
อืม
มองผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนเป็นโจร มองบริษัทที่จะเข้ามาจดทะเบียนใหม่
โอ้ยบางคนระดับมหาโจรแล้ว
เป็นพวก
<chuckles> ใช่ครับ
บางคนมหาโจรแล้ว
ปล้นที4-5 หมื่นคนนะพี่
ไอ้โจร <laughs> พวกธรรมดามหาโจรนะเยอะ
เออ
ขาใหญ่ไง
อันนี้พวกจะเข้าตลาดใหม่เนี่ยพวกเตรียมตัวมาปล้น
อืม
ตลาดหุ้นทั้งนั้น
ครับ
ดังนั้น ตั้งแต่กลต.
หารู้ตัวเป็นแมงเม่า
จะรับหุ้นเนี่ยนะ จะรับหุ้นใหม่คิดให้รอบคอบไม่คิดง่ายๆ
อืม
เอาหุ้นเน่าๆเข้ามาแล้วประชาชนเสียหายและกลต.ก็ไม่ต้องรับผิดชอบกลต.เป็นด่านแรกนะครับ
แมงเม่าคิดตัวเองเป็นโจรเหรอ
ที่รับหุ้นใหม่ ไปถูกเขาเลยว่าแต่งตัว แต่งหน้าทาปาก
ครับ
สวยๆ
อืม
และมาหลอกคณะกรรมการกลต.ทั้งชุดนะให้เข้ามานี่นะวันนี้ถ้าหุ้นไม่ตกนะ ปีนี้ถ้าหุ้นไม่ตกนะ จะมีหุ้นเข้าจดทะเบียนเผลอๆ 30-40 บริษัทแล้ว
อืม
เขาคิดแมงเม่ายังมีเงินยังมีแมงเม่าเหลืออยู่
กว่าจะคิดง่ายแค่มีเชิงปริมาณเนี่ย เขาไม่สนใจประชาชนจะเสียหายแล้วเขาไม่สนใจหรอก ได้เขารับค่าหุ้นเข้าใหม่จะมีค่าคอมมิชชั่นที่เพิ่มขึ้นมีค่าธรรมเนียมที่เพิ่มขึ้น
เขาก็บอกว่า
รวยขึ้นแล้วเงินแบ่งปันกัน
อะไรพวกแมงเม่าบอกว่าในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอเหรอ ฮะ
ครับ
มันมีครับจริงครับอันนี้จริงแต่ว่าเมื่อไหร่ล่ะครับ
เออ แต่ก็ถือว่าวันนี้พี่สุนันท์มาเตือนนะครับเตือนมาตั้งกี่รอบแล้วก็ไม่ทราบนะพี่แต่ก็ยังคงต้องเตือน
เมื่อไหร่ในช่วงวิกฤต
โอ้
กันอยู่ต่อไป
คือคุณ
เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากฮะ
อาการของ EA เนี่ย
มันสั่นสะเทือน
EA เนี่ยก็ตอกฝาโลงนะแต่ปูตอกฝาโลงแต่ปูดอกใหญ่ตอกฝาโลงเลยนะ
ครับ
นี่คุณโสพลผมเพิ่งเขียนคอลัมน์นะสมโพธิ ตะปู
เขาจัดงานสมโภชอ่ะ
ตอกฝาโลง
คุณสมโพธ
EA
ครับ
เมื่อคุณโสพลมาพูดเหมือนคอลัมน์ผมเขียนอ่านแล้วเหรอยังไม่ส่งให้อ่านนี่
ยัง ไม่เห็นเลย ดูสภาพมันจะเป็นดูสภาพเป็นอื่นไปไม่ได้อยู่แล้วนี่
ครับ
เพราะว่าไอ้รายอื่นสตาร์คเพิ่งยังไม่แก้ยังปัญหาไม่หมดใช่ไหม EA ที่เป็นติดอันดับร่ำรวย10อันดับใช่ไหม
นะ
แล้วมาเจออย่างนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วความเชื่อมั่นของในวงการจะมีเหลืออะไรล่ะครับ
ครับ
นะ
อืม
นี่เรือยังวิ่งในเจ้าพระยาอยู่เปล่า
ก็แกคง อะไรนะ
เหมือนจะยังวิ่งอยู่ครับ
เรือไฟฟ้ายังวิ่งเจ้าพระยาอยู่ไหมเนี่ย
ยังเหมือนจะอยู่นะเหมือนยังอยู่ยังเห็นอยู่
ยังเห็นอยู่
ตอนไปโรงพยาบาลศิริราชยังเห็นอยู่
<sighs> เอาครับ
เดี๋ยวชะโงกไปดูตอนเที่ยงไปชะโงกไปดูหน่อยยังวิ่งอยู่ไหม
ครับ
แบตเตอรี่ยังหมดยัง
ครับเดี๋ยวคงต้องตามกันต่อว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของคดีความแล้วก็เรื่องของตลาดหลักทรัพย์จะต้องดำเนินการอย่างไร
คือถ้าเขาจะเยียวยาเขาจะเงินมาจากไหนอ่ะเขาจะมีเครดิตไป
ครับ
raise หุ้น raise fund มาได้อย่างไรอ่ะ
ครับ
เพราะเงินมันไม่ใช่เงิน
ยากนะ
2-3 พันล้าน
ทุกอย่างมันยากคือปัญหาเก่าก็เยอะอยู่นะราคาหุ้นที่ตกมาจาก105
ครับ
บาท 50 สตางค์
แต่
มาเหลือ10 บาทต้นๆเนี่ย
ฟูกเขาหนาไหมเนี่ยถามมาหนึ่งฟูกหนาไหมฟูกเขาหนาไหม
มันก็หนักหนาอยู่นะ ฮะ
ฟูกเขาหนาไหม
ไอ้ นั่นเราจะไปพูดกัน ไอ้นั่นไปพูดกันแล้วเรื่องคดีดีกว่าใ
เห็นไหม
ครับ
ช่ไหมแต่ว่าก็ใครทำอะไรไว้นะตอนนี้
ครับ
ระวังอดีตจะไล่ล่า เหมือน EA นะ
ครับครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงต้องมาตามความคืบหน้ากันต่อนะครับพี่สุนันท์สำหรับกรณีนี้ นะครับ
ครับครับก็ในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบนี้เดี๋ยวก็ ฝีแตกกันมา
คือต้องเตือนท่านผู้ฟังด้วยว่าไอ้บรรดาเศรษฐีหุ้นทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ
ครับ อ่า
ที่มีอยู่ใน list อันดับนั่นนี่นู่นนะ
ครับ
หนี้ทั้งนั้นนะมีหนี้ทั้งนั้นนะไม่มีใครไม่มีหนี้นะ
ครับ
มีเจ้าเดียวที่ไม่มีหนี้คือ กระทิงแดงเรดบูล
อา
นั้นมีหนี้หมดอะเจ้าสัวนั่นนี่นั่นที่รวยๆยืดไปยืดมาดื่มมาคนละ 300,000นะ
ครับ ยืดหนี้ครับ
หนี้ทั้งนั้น เงินชาวบ้านทั้งนั้นแหละ
ครับ
เงินหุ้นกู้
อืม
ทุกนี้ยังร่าเริงเบิกบานอยู่เพราะว่าหุ้นกู้ไม่ครบดิวและหวังว่าหุ้นกู้นั้นจะมีโอกาสได้อาศัยเครดิตเนี่ยโรเวอร์ไปได้
ครับเหมือนที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับครับ
สุดท้ายมันมีเขาเรียกว่า what goes around comes around หมายว่ากงเกวียนกำเกวียนนะ
อืม
ให้จำให้ดีกันแล้วกัน
ครับครับ
เห็นเงินในกระเป๋าคนอื่นแล้วอย่าตาโต
รักษาตัวเองไว้ก่อนตอนนี้นะพี่นะ
ใช่
อย่าเพิ่งโลภนะครับ
เศรษฐกิจอย่างนี้นะเศรษฐกิจรัฐบาลเฮงซวยอย่างนี้นะ
เดี๋ยวเบรกหน้าชวนคุยเรื่อง ของ Digital Wallet กันต่อดีกว่า เพราะว่าเขาจะพิจารณากันวันพุธนี้
อ๋อ อันนี้ก็หลอกอันนี้หลอกแมงเม่าอีกนะจะหลอกชาวบ้านแหกตากลางวันแสกๆเลย
ครับ ครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงเบรกแรกนี้ขอบคุณพี่สุนันท์ก่อน เดี๋ยวให้พี่สุนันท์ไปพักกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่สบายอยู่
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับพี่โสคุณโสพลองค์การกันต่อ
ครับขอบคุณครับ
พักกันสักครู่ครับ